สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่งครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะมีคำศัพท์เรื่องอวัยวะภายในร่างกายนะคะ มาสอนเด็กๆอ่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย สิ่งแรกที่เหล่าซือจะสอนวันนี้นะคะ คือหู หูมีไว้ฟังเสียงใช่ไหมคะเด็กๆอ่าพูดคำว่าหูภาษาจีนตามเหล่าซือได้เลย เออ เออ เออแปลว่าหู หรือพูดได้สองพยางค์ก็คือเออตัว เออตัว เออตัวอ่าพูดได้สองแบบเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปภาพที่สองวันนี้คือปากนะคะ เด็กๆ ปากมีไว้ทำไมคะ ปากของเรามีไว้พูด มีไว้ทานข้าว มีไว้ดื่มน้ำ มีทานขนมก็ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆ พูดคำว่าปากตามเราซื้อได้เลย โข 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 แปลว่าปาก ต่อไปคำว่าฟันอ่าเด็กๆดูเห็นไหมคะ เขายิ้มแล้วจะเห็นฟันใช่ไหมคะ เด็กๆ ฟันภาษาจีนนะคะ หยา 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 แปลว่าฟัน ฟันมีไว้ทำไมคะเด็กๆ มีไว้เคี้ยวข้าวใช่ไหมคะ เวลาเราทานข้าวเข้าไปปุ๊บ อ่า ยังกลืนไม่ได้ เด็กๆต้องเคี้ยวก่อนใช่ไหมคะ หยา แปลว่าฟัน หรือสามารถพูดได้สองคำก็คือ หยาฉือ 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 แปลว่าฟัน อ่า ฟันพูดได้สองแบบเหมือนกันนะคะ เด็กๆ หยาก็ได้ หยาฉือก็ได้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ ตั้งแต่ภาพแรกที่เราซื้อเคยสอนเลย โถ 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 眼睛眼睛眼睛鼻子鼻子鼻子耳朵耳朵耳朵口口口牙齿牙齿牙齿ต่อไปเดี๋ยวเราไปทบทวนนะคะ บทเรียนกันนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนเล่มสีเขียวนะคะ โดยเปิดไปที่หน้าที่เป็นเลขหนึ่งนะคะ ที่มีรถหนึ่งคันเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครเปิดเจอแล้วนะคะ ไปอ่านพร้อมกันเลย 一二三四五六七ปา เจียว ฉือ ต่อไปเรื่องอวัยวะนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องอวัยวะด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ พร้อมนะคะ โถ ศีรษะ เหยียน ตา ปี จมูก เอ่อ หู โข ปาก หยา ฟัน โส มือ วันนี้เราซื้อจะสอนคำว่าโส โส โสแปลว่ามือ อ่ะ วันนี้เด็กๆมาดูซิว่าคำว่าโสมีทั้งหมดกี่ขีดนะคะ คำว่ามือ โสมือวันนี้มีง่ายมากเลย มีทั้งหมดสี่ขีดนะคะ เด็กๆขีดที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ อ่า คำว่าโสมือ วันนี้เขียนง่ายมากๆเลยนะคะ เด็กๆมีทั้งหมดสี่ขีด มือมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ไหนเด็กๆลองนึกสิคะ มือมีไว้หยิบจับสิ่งของ ใช่ไหมคะ ไว้หยิบจับสิ่งของ ไว้จับปากกาดินสอ เขียนหนังสือ จับสีมาระบาย เราต้องทำสิ่งต่างๆได้นะคะ ต้องใช้มือยกตัวอย่างเช่นอาบน้ำใส่เสื้อผ้า แปรงฟันล้างหน้า ล้วนต้องใช้มือทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า มือมีประโยชน์มากมายนะคะ โส โส แปลว่ามือนะคะ ต่อไป ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสาม หน้า ยี่สิบสาม นะคะ เขาถามเด็กๆว่าจงวงกลมรูปภาพที่สัมพันธ์กับมือแล้วระบายสี คนไหนกำลังใช้มืออยู่เด็กๆลองดูสิคะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังระบายสี เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังฟังเพลง คนไหนกำลังใช้มือ คนไหนคะ เด็กผู้ชายกำลังระบายสีโดยใช้พู่กันระบายภาพแบบนี้ใช้มือใช่ไหมคะ เด็กๆอ่ะเขาใช้มือถือพู่กันอยู่แล้วระบายสี เพราะฉะนั้นต้องเป็นเด็กผู้ชายคนนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนวงกลม รูปภาพเด็กผู้ชายได้เลยนะคะ แล้วก็ระบายสีเด็กผู้ชายคนเดียวเท่านั้น เด็กผู้หญิงระบายไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้มือ อ่า วันนี้เราเรียนคำว่าโสที่แปลว่ามือนะคะ จากนั้นนักเรียนใช้ดินสอเขียนคำว่าโสนะคะ เขียนคำว่าโสที่แปลว่ามือ ทั้งหมดเก้าตัวนะคะ ด้านล่าง เมื่อกี้เราซื้อสอนแล้วว่าขีดไหนก่อนนะคะ ขีดจากด้านบนก่อนเลย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่แบบนี้นะคะ ทำให้เรียบร้อยระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วส่งเราซื้อด้วย พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆใจเจียน บ๊ายบาย